สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างครับ เอ๊ะเห็นไหมครับ จานเบรกเป็นสนิมเต็มเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ว่าจานเบรกขึ้นสนิมเนี่ยวิธีการแก้ไขเนี่ยแก้ไขยังไงนะครับ แล้วก็ทำไมมันถึงเป็นสนิมนะครับ แล้วเราจะทำยังไงถ้ามันเป็นสนิมแบบนี้ไปครับ ลุยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับไอตัวจานเบรกที่มันเป็นสนิมแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันผ่านการใช้งานมาเนาะคือจานเบรกเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ มันก็จะถูกใช้งานแล้วก็ถูกเบรกนะทีนี้เวลาที่มันถูกเบรกเนี่ยมันก็จะไม่ได้เคลือบอะไรมาเลยนะครับ มันก็จะเกิดสนิมได้นะครับ ทีนี้หลาย ๆ คนถามว่าแล้วถ้ามันเป็นสนิมอย่างเงี้ยต้องทำยังไงนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าจานเบรกเราเป็นสนิมอย่างเงี้ยนะครับ ง่าย ๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ คุณก็เบรกปกติเนี่ยนะครับ เวลาเราขับไปเราเบรกปกติเดี๋ยวมันก็จะหายจากการเป็นสนิมเองนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำมันหล่อลื่นหรืออะไรไปไปเคลือบนะครับ เพราะว่าอันตรายมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเคลือบเนี่ย เวลาเบรกเนี่ยอาจจะลื่นนะครับ อาจจะเบรกไม่อยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังแล้วก็ต้อง อย่าเอาอะไรไปเคลือบมันเด็ดขาดเลยนะครับ คือถ้าเราเอาอะไรไปเคลือบมันเนี่ยนะครับไอตัวเนี้ยนะครับไอตัวจานเบรกอันเนี้ยนะครับ มันน้ำมันที่เราเคลือบเนี่ยบางทีเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับตัวของคาลิปเปอร์ที่มันเป็นคาลิปเปอร์เบรกเนาะทีนี้มันก็จะทำให้เนี่ยคาลิปเปอร์เนี่ยอาจจะ เบรกไม่อยู่นะครับ ผมเห็นหลาย ๆ คนเนี่ยพอเห็นจานเบรกแบบนี้ก็ไม่สบายใจ แล้วก็เอาอะไรไปเคลือบเอาอะไรไปเช็ดนะครับ จริงๆเนี่ยเราเบรกไปเรื่อยๆตอนที่เราขับไปเนี่ยมันก็กลับมาใสเหมือนเดิมแล้วแหละนะครับ เพราะว่าจานเบรกเนี่ยมันถูก มันถูกใช้งานนะครับ ทีนี้เวลาโดนน้ำโดนฝุ่นละออง หรือว่าโดนพวกไอน้ำที่มันฝนตกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นได้นะครับ คือจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นทั้งเบรกหน้าเบรกหลังนั่นแหละนะครับ มันจะเป็นได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็คุณก็ขับได้ปกตินะครับ แต่ว่า ถ้ารถใครที่จอดเป็นเวลานานๆเลยนะครับ คือ มันก็จะมีแบบว่าบางกรณีเนาะที่แบบจอดรถทิ้งไว้นานๆเนี่ยหลายๆวันหลายๆวันอย่างเงี้ยครับจานเบรกเนี่ยขึ้นสนิมแบบเนี้ยนะครับ วิธีการก็อาจจะต้องอขยับนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็เวลาจอดก็ต้องจอดในร่มนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันโดนพวกละอองฝน หรือไม่ก็โดนพวกคราบน้ำคราบละอองอะไรที่มันกระเด็นมากระทบเนาะเพราะว่าถ้าไปนานเนี่ยก็อาจจะมีผลได้นะครับ จานเบรกเนี่ยอาจจะสึกกร่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการนะครับอย่าลืมห้ามนะครับ ห้ามใช้น้ำยาหรือน้ำมันอะไรก็ตามที่เป็นน้ำมันหล่อลื่น เพื่อเคลือบไม่ให้มันไม่เป็น สนิมนะครับ มันจะทำปฏิกิริยากับตัวคาลิปเปอร์เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันไปโดนผ้าเบรกเนี่ยเบรกไม่อยู่อันนี้อันตรายมากกว่าอีกนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากปริญญาพาลุยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กับช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามารู้อะไรแบบนี้ง่ายๆสไตล์เราเสมอๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ